แม่ไม่อยากให้เขารบกันเลยลูก คือว่าแม่กลัวเนาะ แม่ก็เป็นคนทำมาหากินตามป่าเนาะ ลุงแกก็ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็ใกล้อะ แล้วก็เสียงปืนเสียงระเบิดตูมตามตูมตาม แล้วพวกแม่ก็ไม่รู้จะไปยังไงกันน่ะ แม่ก็กลัว เด็กเล็กแดงและคนเฒ่าคนแก่ล่ะ เขาจะหนีไปทางไหนใช่ไหมคะ จะกินอะไร จะทำอะไรกินน่ะต่อไปอ่ะ ชาวบ้านก็ตายกันหมดสิ สงสารคนที่ไม่รับรู้ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยอ่ะ เราก็ต้องมารับด้วยอย่างเงี้ย แล้วจะให้พวกพ่อแม่พี่น้องทำยังไงชาวบ้านน่ะ
เนี่ยค่ะ คนที่ปลุกปั่นอยากให้รบ อยากให้นึกถึงคนที่เขาอยู่พื้นที่บ้าง คนแก่ชาวบ้านเด็กๆ เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวด้วยค่ะ เราเหมือนกัน เราที่อยู่กรุงเทพ เราจริงๆ เราไม่ใช่คนที่อยากจะรบเลย แต่มันก็มีคนกรุงเทพส่วนมาก ที่อยากจะรบ อยากให้เกิดสงคราม แต่คุณไม่เคยคิดถึงความเป็นมนุษย์ ความปลอดภัยของคนอื่นๆ เลย ล่าสุดเนี่ยก็ยังเห็นข่าวนะคะ อันเนี้ยโพสต์ทำไมคะ เหมือนประเทศเรายากจน เหมือนประเทศเราไม่มีอะไรเลยเหรอคะ คุณช่วยไปหาข้อมูลด้วยนะคะว่าประเทศเราอะมีแสนยานุภาพเกี่ยวกับการรบแค่ไหนอะให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้ เนี่ยค่ะ ประเทศเราต้องขอบริจาคยางรถยนต์แล้วเหรอคะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ หยุดปั่นเถอะค่ะ ในส่วนของกองทัพฟ้าเข้าใจนะคะ คือถ้าเกิดว่ามันมีการยั่วยุ มันก็มีความจำเป็นที่จะแสดงแสนยานุภาพออกมาบ้างว่า เออ เราก็ไม่ได้กลัวคุณนะ เราก็มีกำลังนะ ดูสิรถถังนู่นนี่นั่น เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ที่ไม่ปกติคือพวกบ่างช่างยุ ชอบมาตีฟูต้องนู่นต้องนี่ ทหารเตรียมแล้ว ทหารพร้อมรบ ทหารนู่นนี่นั่น มันทำให้เกิดแรงกระพือในสังคม มันทำให้คนรู้สึกฮึกเหิม ความคลั่งชาติอะมันมีทุกชาติแหละค่ะ แต่ช่วยมีสติหน่อยนะคะ คนที่ชอบปั่นนะคะ ส่วนตัวฟ้านะคะ ฟ้าว่ากองทัพและรัฐบาลเอาอยู่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ฟ้ามั่นใจนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทุกๆวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายมาเล็งดวงเมืองค่ะ ดาวอาทิตย์คือเลข 1 เลข 1 คือยศถาบรรดาศักดิ์ คืออำนาจ ในดวงเมืองเราถูกวางเลข 1 ไว้เป็นมหาอุดค่ะ ดวงเมืองเราจริงๆ ทหารต้องปกครองนั่นแหละเนาะ แต่ว่าฟ้าคิดว่าในมุมฟ้านะคะ ถ้าพระอาทิตย์มาเล็งแล้วนะคะ หลังวันที่ 15 เป็นต้นไปนะคะ คิดว่ารัฐบาลจะมีนโยบายที่มันชัดเจนมากขึ้น และคิดว่าไม่น่าถึงขั้นที่จะเป็นสงคราม แม้แต่การจะเอาเรื่องนี้ขึ้นไปที่ศาลโลก เราก็สามารถปฏิเสธได้ ศาลโลกไม่ใช่ศาลปกติค่ะ ไม่สามารถไปสั่งให้นายกนายขมาขึ้นศาลได้ จะไม่เหมือนศาลปกติ เราไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้น ก่อนหน้านี้ศาลโลกมีตัดสินให้ปูตินไปขึ้นศาลโลกนะคะ ทุกวันนี้ปูตินยังไม่ไปขึ้นเลยค่ะ